สตาเลียนสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในตัว makina SP 250 Plus นะครับ ตรงนี้มันจะไม่หักครับ ทีนะครับปุ๊บ ขึ้นจนสุดดันพอดันสุดปุ๊บแล้วเราก็สตาร์ทรถ สตาเลียนสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในตัว makina SP 250 Plus นะครับ ยางหน้าก็จะเป็นยาง เบอร์ 120/70 นะครับ ขอบ 17 นะครับ ดิสเบรกก็จะให้เป็นดิสเบรกคู่เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวโช้คนะครับ ก็เป็นโช้ค upside down ปรับได้ 25 ระดับนะครับ นี่ครับ ตรงจุดปรับนะครับ ปรับได้ 25 ระดับตรงนี้นะครับ ตัวฝั่งของท่อนะครับ ท่อตัวนี้ก็จะเป็นท่อสแตนเลสเลยนะครับ ส่วนถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันตรงนี้ จุดตรงนี้ก็เป็นที่เปิดปิดถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันบรรจุน้ำมันได้ 15 ลิตรนะครับผม รถของเราเกียร์มี 6 ระดับนะครับ เขาก็จะบอกมาในตามนี้เลยครับผม วิธีเปิดถังน้ำมันนะครับ เราก็เปิดตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับ เอากุญแจมาเปิด แล้วเราก็บิด แล้วก็ดึงออกครับ วิธีปิด เราก็ปิดลงไป แล้วเราก็กดลงไปนะครับ ให้มันมีเสียงดังแกรกนะครับ ปุ๊บ กุญแจก็จะถอดได้ แล้วเราก็ปิดตรงนี้ด้วยครับ วิธีเปิดเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะซ้อนได้2คนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตูดมดที่เขาทำแต่งขึ้นมา แต่ตรงนี้สามารถถอดออกได้และให้คนซ้อนได้นะครับผม แล้วก็เปิด แล้วก็ยกแค่นี้ครับง่ายๆ นี่ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน็อตนะครับ ถ้าไขน็อต2ตัวนี้ออก เราก็สามารถดึงชุดสีตรงเนี้ยที่เป็นตูดมดนะครับ ดึงออกมา ข้างในของตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งให้คนซ้อนได้นะครับผม วิธีใส่ก็ไม่ยากครับผม มันก็จะมี เขี้ยว2ตัวนี้นะครับ เราก็เสียบลงไป เสียบไปเลย ปึ๊บให้เข้าล็อกแล้วก็กดให้มันดังแก๊ก ที่สำคัญครับอย่าลืมดึงกุญแจออก ครับผม ยางหลังนะครับยางหลังก็จะให้เป็น ยางที่ค่อนข้างเบอร์ใหญ่เลยครับ ก็จะอยู่ที่ 160/60 นะครับ ขอบ 17 นะครับ ยางตัวนี้ โช้คหลังนะครับก็จะเป็นโช้คแก๊ส สีทองครับ เป็นตัวแก๊สที่ใช้ได้จริงนะครับ เกียร์ที่เราให้มานะครับก็จะเป็นเกียร์โยงนะครับผม ก็จะเป็นรถคลัตช์ปกตินะครับแต่เป็นเกียร์โยงที่ทำแต่งขึ้นมาจากออกจากโรงงานจากศูนย์ของเราเลยครับ ตัว ที่เหยียบที่พักเท้าคนขับนะครับก็จะพับได้ประโยชน์ของมันคือ เวลารถเรา พลิกหรือล้มลงไป ตัว พักเท้าจะไม่หักนะครับเพราะว่าพอรถล้มลงไปปุ๊บมันก็จะ หักขึ้นไปอย่างนี้ มันก็จะพับเก็บของมันเองครับ ซึ่งมันจะดีต่อการที่แบบ ตรงนี้มันจะไม่หักครับ ส่วนตรงนี้ครับก็คือ เป็นปุ่ม ปั๊มน้ำมันนะครับ ตัวนี้ถ้ารถปกติต้องดันลงให้สุดอย่างเงี้ยครับถึงจะถูกต้อง แต่ถ้ากรณีใน เวลาเราตื่นมาเช้าๆแล้วรถเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ดันขึ้น3ทีนะครับปุ๊บ ขึ้นจนสุดดันพอดันสุดปุ๊บแล้วเราก็สตาร์ทรถ พอรถสตาร์ทติดเวลาเราจะขับออกไปนะครับเราต้องดันลงให้สุดเหมือนเดิมเพื่อไม่ให้เวลาขี่ออกไปแล้วน้ำมันมันจ่ายเยอะเกินไปแล้ว มันจะทำให้รถกระตุกครับผม ตัวลูกเล่นของรถก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขอทางนะครับ เป็นไฟขอทางไฟกระพริบนะครับ กดแล้วมันจะกระพริบ ส่วนตัวนี้ปรับขึ้นใช่ไหมครับมันจะเป็นไฟสูง พอปรับลงก็จะเป็นไฟต่ำปกติอันนี้ก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายปกติครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับถ้าดันขึ้น จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าดันลงก็จะทำให้รถสตาร์ทติดครับ ตัวนี้ก็เป็นกระปุกน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเบรกซึ่งเวลาในการเบรก รถที่ทำมามีกระปุกน้ำมันอย่างเงี้ยครับจะทำให้มีความนุ่มนวลในการเบรกที่มากขึ้นครับเพราะว่ามีน้ำมันเบรก ในส่วนของเครื่องยนต์ตัว SP Plus นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 1 สูบนะครับระบายความร้อนด้วย oil cooler นะครับ ปริมาณกระบอกสูบก็เป็น 223 ซีซีนะครับ อัตราส่วนกำลังอัดนะครับ ก็จะเป็น 9.25/1 นะครับ กระบอกสูบคูณระยะ ชักนะครับ 65.5 คูณ 66.2 มิลนะครับ ระบบหล่อลื่นแบบเปียกนะครับ ระบบความจุน้ำมันเป็น CDI นะครับ ระบบคลัตช์นะครับ เป็นแบบคลัตช์เปียกนะครับ ระบบเกียร์มี 6 ระดับนะครับผม ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นสวิตช์มือนะครับ สตาร์ทด้วยระบบไฟครับผม ความจุน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายระยะ ตามระยะทางต่อ 1 ลิตรนะครับ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงคาร์บูเรเตอร์ครับผม ความจุน้ำมันในเชื้อเพลิงก็จะเป็น 15 ลิตรนะครับผม ความจุน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะเลย 15 ลิตร รถนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ 760 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวก็จะมีขนาดอยู่ 1,990 มิลลิเมตร ความสูงก็จะประมาณ 1,380 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือความกว้างของมัน ก็ผมว่ามันก็พอดีนะครับ สรีระในการขับก็ใช้ได้นะครับ ผมว่ามันโอเค ในสรีระในการขับก็จะออกหมอบๆนิดนึงครับผม ในตัว makina SP 250 ครับ